โอเคนะครับต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไบเกอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Nick Rider นะครับ เช่นเคยนะฮะ กับวัน จันทร์นะครับ ช่วงเย็น บรรยากาศยามเย็นนะฮะ วันนี้ผมจะมา เล่าอะไรให้ฟังนะ เกี่ยวกับ รถนี่แหละเพื่อนๆนะครับ รถผมนะครับก็เป็น CBR650R นะปี 2019 นะฮะ หลังจากที่ใช้งานมา 3 ปีนะฮะ สิ่งที่ ผมพบของรถรุ่นนี้ก็คือ ไม่รู้ว่ารถของเพื่อนๆมันเป็นไหมนะฮะคือเวลาสตาร์ทใหม่ๆเนี่ย รถมันมีการเขาเรียกว่ายังไง การเร่งเองอ่ะเหมือนกับค่าเครื่องอุณหภูมิที่มันเย็นนะครับ รถจะมีอาการคล้ายๆกับว่า มันเร่งเองนะครับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะ แต่ผมก็เห็นนานแล้วล่ะนะครับแต่ไม่มีผลเสียต่อตัวรถนะครับ ผมก็ใช้งานปกติขี่มาทำงานทุกวันนะ ก็ไม่มี เขาเรียกว่ายังไง ไม่มีผลเสียนะ โอ้โห พี่คนนี้ แสงค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ช่วย ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นร้าน BK Superbike นะครับ MT Speed Shop นะครับแล้วก็พี่หนึ่ง The Best มังกรฟ้านะฮะ ที่เป็นสปอนเซอร์ในการ ให้เราถ่ายคลิปนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปแบบว่าจะว่ายังไงอะ ขับไปพูดไปนานแล้วนะช่วงนี้หลังจากที่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้อง ตัดเกรดนะครับ ต้องทำงาน ให้ เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ พูดถึงเรื่องอาการรถนะครับช่วงนี้ก็น่าจะเป็นหน้ารถก็จะมีอาการดิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่ายางหน้าหมดนะครับเพื่อนๆอีกอย่างนะครับ รถผมว่าในตลอด3ปีที่ใช้มาเนี่ย รถมันมีอาการโช้คหน้าเริ่มนิ่มขึ้นนะ หรือว่าผมคิดไปเองหรือว่าน้ำหนักตัวมันเยอะขึ้นนะครับผมไม่แน่ใจนะ แต่ความรู้สึกว่ามันการจุดจ้ำอะเวลาเราจ้ำนะครับ เวลาเราแตะเบรกเราจ้ำจึ๊บนะครับมันจะมีอาการแบบว่าช่วงยุบมันเยอะนะครับ อย่าว่าโช้คหน้าอ่อนก็ว่าได้นะครับ แต่ถามว่ามีปัญหาไหมก็ไม่มีปัญหานะครับขับทุกวันนะฮะ ขับเล่นทุกวัน ขับทำงานทุกวันนะครับ รถ3 ปีนิดๆแล้วนะครับแบตเตอรี่ยังใช้ลูกเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ก็ถือว่าโอเคนะ ฮะ วันนี้จะไม่แวะ MT นะฮะวันนี้ ฟืบ ดูช่างตี้ค่อนข้างที่จะยุ่งนะครับผมก็เลยไม่แวะดีกว่า ผมรู้สึกว่า ใยแก้วรถผมเนี่ยมันน่าจะหมดแล้วนะครับ เสียงก็ มันจะเป็นแบบว่าเสียงแผดๆเสียงเหมือนมันไม่แน่นนะเพื่อนๆมันไม่อาการมันไม่แน่นนะฮะ เป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับเพื่อนๆอากาศ หนาวเริ่มมาแล้วนะฮะ ในช่วง ปลายเดือนของตุลานะฮะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลบุญกฐินนะครับ ทางภาคอีสานนะฮะ เอาซะหน่อยนะ ฟืบ ออกมาไม่ดูชนเลยนะเนี่ย ฟืบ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  <laughs> ก่อนเข้าหมู่บ้านก่อนเข้าในตัวเขตหมู่บ้านนะครับเอาซะหน่อยนะเพื่อความ มันนะฮะ ตรงแล้วก็มาโค้งนะ ฟืบ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ วันนี้ก็อาจจะไม่มีเรื่องคุยสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ R7 นะครับเรื่องเกี่ยวกับ R7 นะผม ว้าวหลายจุดมากเลยนะครับในตัวรถเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มันเป็นรถ sport racing หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับไม่เคยลองคร่อมดูถ้าเกิดมีโอกาสได้คร่อมก็จะ ได้มาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับแต่ดูจากหลายช่องที่เขารีวิวนะครับก็ เขาบอกว่ารถมันเป็นรถสปอร์ตนะ สปอร์ตแบบไม่ใช่ sport touring เหมือนกับ650ที่ผมใช้อ่ะ มันจะเป็นสปอร์ตท่านั่งกระชับเหมือนกับ รถ R6 เลยเขาว่าอย่างเงี้ย แต่อยากเจอตัวจริงมากเลยนะวันที่4นี้ก็อาจจะได้เจอได้รีวิวรถของน้องชายนะฮะ เห็นเพื่อนๆที่หลายๆช่องเขาไปรีวิวอยู่ที่สนามช้างก็อิจฉาเยอะนะครับก็ไม่มีโอกาสได้ไปทดสอบYamaha R7 นะครับแต่ว่า R7 นั่นเองนะ ถามว่า Yamaha R7 นะครับมัน เป็น เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นรถที่มาแทนที่ R6 ไหมถามว่ามันจะเป็นคนละ segment เดียวกันนะครับเป็นคนละ segment นะ รถนะ ส่วนพื้นฐานของ R7 เนี่ยมันจะมาจาก MT-07 นะครับแต่ถามว่ามันเหมือนกันเสมอไปไหมมันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆส่วน R6 ก็ R6 นะครับ R6 นี่จะเป็น4สูบเรียง inline นะครับส่วน R7 มันจะเป็น2สูบเรียงแบบ cross-plane นะฮะ เป็นเครื่องที่มี ขนาดที่มันใหญ่กว่านะครับถามว่าโดยรวมมองพื้นเผินๆรูปทรงนี่ R7 จะมีการมันปราดเปรียวกว่านะครับหรือว่ามันรูปทรงที่มันเล็กกว่า เพราะว่าเฟรมด้านข้างหรือว่า fairing ด้านข้างของ R6 นะครับมันจะอ้วนกว่านะเพราะว่า มันเป็น4สูบเรียงอ่ะ แต่ R7 นะครับมันก็จะให้อารมณ์เพียวกว่านะครับ ผมพูดจริงๆนะถ้า R7 เนี่ยมันเสียงเหมือนกับ ถ้าหลับตาฟังอ่ะหลับตาฟังนะผมว่ามันคล้ายๆกับ Ducati Panigale อ่ะ ผมเป็นคนที่ชอบเสียงแบบนี้อยู่แล้วนะครับ น่าจะออกมาเร็วกว่านี้นะครับถ้าออกมาเร็วกว่านี้นี่ คงจะได้เป็นเนื้อคู่กันนะฮะ ถ้าผมมีโอกาสนะครับก็จะได้ทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับทดสอบทำคลิปทดสอบทำคลิปรีวิว แต่หลายๆช่องเขาก็อาจรีวิวไปแล้วแหละเขารีวิวไปหลายช่องมากเลยนะช่องผมนี่ช้าที่สุดละถ้าเท่าที่สังเกตดูนะ แต่ผมคิดว่า ผมน่าจะทำเป็นแปลกแหวกแนวกว่าช่องอื่นนะครับ ถ้า มันผมจะว่ายังไงเดี๋ยวผมต้องหาคอนเทนต์ที่มันไม่เหมือนชาวบ้านนะครับมาทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ โอเค โอเคสวัสดีครับ